สวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้เราก็จะมาสำรวจแมปเก่ากันอันนี้เป็นเมืองอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ว่ามันน่าจะเป็นเมืองลอยฟ้าดูจากทรงแล้วเอออันนี้ปืนอะไรเนี่ยมันติดมือมาโยนทิ้งก่อนเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันผิดคิวโยนทิ้งด้วยก็ตอนนี้ผมก็จะมาสำรวจแบบใหม่กับมีดคู่ใจของผมแล้วนี้ก็เป็นกล่องเสบียงของผมเองนะะ เดี๋ยวเราเริ่มสำรวจกันเลยลกากกันเฮ้ยนัดตัวอะไรอะ่ะเราต้องเดินไปหามันนะฮะเช็คซ้ายเช็คขวาก่อนนะมันอยู่ไหนแล้วเราเดินไปทางนี้ลกากันเฮ้ยอะไรนี่อ่ะทำไมมันขีเขียวแต่เราลองสำรวจให้ครบก่อนนะเราจะเข้าไปตุ่มๆแล้ว ้ยตัวะไรเนี่ยแต่เราต้องทำใจกล้าๆนะแล้วเราก็ข้าไปเข้าไปอีกรอบนึงอ้าวคราวนี้มันไม่อยู่แล้วเราลองสำรดวจดไปเรื่อยๆแล้วกันนะมีผมก็หาง่ายนะแล้วตอนนี้ผมอยู่ไหนแล้วไม่รู้นะชิบหายแล้วผิดคิวผมไม่น่าเดินมั่วเลยเดี๋ยวผมกลับไปที่เริ่มอีกรอบหนึ่งอ่ากลับไปที่เริ่มไม่ได้แล้วอ๋ออยู่นี่โอเคกับกับที่เริ่มได้แล้ว เรากลับไปเริ่มต้นใหม่นะเฮ้ยเราจะเข้าไปแล้วเราน่าจะไปทางนี้นะเอ้ยอันนี้อะไรเนี่ยน่าจะเป็นบานประตูนะกําแพงก็มีข้างบนด้วยอันนี้อะไรเนี่ยดึงได้ไหมเฮ้ยเดี๋ยวนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะเฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ย ตรงนี้ดูน่าสนใจกับการส่องนกดีนะเดี๋ยวเราเอาออปเปเรตุสมาส่องนกตีกว่าอันนั้นเป็นหนอนนะยิงหนอนแม่งเลยแล้วก็ส่องไปก่อนนะเผื่อมันจะมีนกโผมาให้เราดูเราก็ต้องส่องทุกทิศทุกทางนะเผื่อมันจะมีอะไรบ้างอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันเฮ้ยเสียงอะไรอะเสียงอะไรเนี่ยเสียงจักไนอะเฮ้ยตัวอะไรอะ <c oughs> thái bao, ở đâu, ở đâu, à, <hơi> <Thải về> đâu, không, à, hey, hey, tôi lấy nè. hey, hey, thải vào đâu, ok, tôi thấy nó แล้วก็ใส่มีหัวจินตลานะผมแบบจินตลาเฮ้ยานน่ะอยู่ท่านนี้ไปเร็วตามมันไปเร็วผมไม่กลัวอยู่แล้วนะอันนี้ก็อะไรก็ไม่รู้เหมือนกันอา้าวเรากลับมาทางเดิมแล้วนะผมว่าเราเดินเข้าไปเลยดีกว่าคราวนี้น่าจะไม่น่ากลัวแล้วนะโอ,โอเคตรงนี้ไม่มีแล้วนะเดี๋ยวผมจะเดินตรงเข้าไปเลยโอ้โห ผมมองไม่เห็นอะไรเลยนะตอนนี้ตอนนี้ผมน่าจะสุดแล้วนะแต่เมื่อกี้เหมือนเห็นอะไรสักที่อยู่ข้างขวานะเฮ้ยไม่เห็นลุกขาแล้เฮ้ยอะไรนะตอนนี้ครับตอนนี้ครับมันจบแล้วอะไรคลินคุณไม่สามารถออกไปไหนได้ย <laughs> <ช>่าคุณ <laughs> ใจเย็นดกับผมเราสามารถคุยกันได้ก่อนนะะ <laughs> ช่วยอธิบายที<ต>ว่านี่คืออะไร <laughs> อ่านบททดสอบก่อนเฮ้ยอันนี้อะไรเนี่ยเฮ้ยหมูเฮ้ยเสียงอะไรอ่ะเฮ้ยอะไรเขียวๆอ่ะเฮ้ยอันนี้อะไรเนี่ยที่กั้นเหรอเฮ้ยเจอกันอีกแล้วนี่อะไรเนี่ยเฮ้ยสวัสดีครับทำไมเสียงทำไมเสียงเข้มจังครับพี่เอาเอาปืนเอาปืนเนี่ยเอาเอาไปฆ่าผมไม่ได้ฆ่าผมแล้วคุณจะอยู่ไหน อยู่ในอยู่ในสถานที่ลับสถานที่ลับคือไอ้เขียวๆนั่นเหรอเฮ้ยตัดไปอีกแล้วครับตอนนี้ผมคิดว่าผมกลับมาอยู่ที่เดิมแล้วผมคิดว่าเขาน่าจะอยู่ในนี้แหละนะฮะผมจะเดินเข้าไปเลยละกัน เขาบอกให้ฆ่าเขาซึ่งเขาก็แจกปืนเลีองแสงให้ผมอันนึงนะผมลองดูแล้วมันก็ก็เท่ดีนะเฮ้ยมีเสียงจุ๊งๆุๆงๆุงด้วยอีกรอบนึ่งนี่มันโชว์สกิลชัดๆเราไปตามล่าเขาดีกว่านะฮะเต้องเจอเขาเราปิดประตูก่อนนะเพื่อความฮัริโหดไปไป เราเริ่มเกมจริงแล้วอยู่ไหนอันนี้อันนี้กระสุจนจะ,ะมักัดปะเฮ้ยอ๋อโอเคเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเมื่อกีอ้เงาอยู่ไหนเอ้ยเมื่อกี้ไม่อกี้เอาปืนตกใจเราค่อยๆนะ tung tăng đi hay đi ƠI Ây bà chết Ơi, chết chết Ôi, ghê Đây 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 rồi không như thế này anh ạ Ở đơm đi อ้าววันนี้ครับตอน้เราทดสอบด่านแรกไปแล้วอ๋อดีสองนี่นี่เปนี้ไปเปินี้เ,เนนหรอกดเกณฑกติกามันเดิม <c oughs> ผมก็ต้องกลับดูเซอร์ให้ไปก๊อป <c oughs> อ๋อมาโผล่ที่เดิมอีกแล้วคราวนี้ผมว่ากต,ติกาแบบเดิมใช่ไหมผมว่าเข้าไปเลยดีกว่าเฮ้ยแผงผองุดหงิดใเงียบๆนะฮะ และจับทางเขาไว้ได้เฮ้ยเสียงอยู่ใกล้ๆไปเฮ้ยเฮ้ย<ป>อยู่ไหนอะ เฮ้ย hey! ยังไม่เห็นตัวเขาเลยนะสักแอเฮ้ย <Hey, S 1> <Hey, S 2> ตรงนี้โล่งอ่ะเฮ้ยอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ย <Hey! S 2> รู้ตัวละรู้แล้วว่าอยู่ไหนผมจะยิงสุบไปเลยนะอ,อ้าวีิงโดดด้วยเฮ้ยทำไมหาไม่เจอเลยอ่ะเฮ้ย จบแล้วอนาคินเลยทำไม,มเดินรอบอ่ะอยู่ไหนเนี่ยเฮ้ยไป้ไม่กี่ใช่ปว

มีโอกาสแค่สวยสามรอบอ๋อโอเค,โอ,เคโอ้ยอ,อยู่ที่ไหนเนี่ยเฮ้ยเจออีกแล้วเมืกก่อกี้คนดูหัแบบทดสอบหล่อเ <laughs> มื่อกี้ผมตาเมื่อกี้เราหากันตั้งนานแล้วไม่เจอสักทีวันเหลือโอกาสอีกสามรอบอย่างน้อยต้องได้สองได้สามเดี๋ยวรอบนี้ปืนอะไรกลับมากอด ตอนนี้พื้นอะไรอ้าวเฮ้ยผมว่าผมต้องคิดเองแล้วนะมาเชลนะฮะเสียงพื้นแบบนี้คือมาเชลไปกันไปเริ่มเฮ้ยยังไงเนี่ยเอ๊้สีแบบนี้แน่เลยตอนนี้เสียงครับแบบฉี่ฉี่ฉี่ี เฮ้ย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 ไปจี้ต้องใช่แน่ๆต้องใช่แน่ๆน่เฮ้ยเขาตายโอ้อ ก็คือฮะก็คือสองก็คือต้องชนะต้องห้ามห้ามตายแล้วใช่ไหมใช่ต้องห้ามตายเอาปืนนี้ก่อนปืนไหนปืนนี้ปืนชื่อปืนอะไรอ้าหายไปแล้วผมว่าเราต้องตายแล้วแหละจังหวะนี้ เฮ้ยมีเสียง้ยขึ้นเฮเว่นดีกว่าเอาเฮเว่นอยู่ไหนอ่ะเฮเว่นอยู่ไหนเฮ้ยเฮ้ย

าเอ้ย่ายยรลอยไม่ครเอ้า,อาแล้วปืนสุดท้ายอยู่ไหนเนี่ยเฮ้ยส้เดือนส้เดือนนี่คุ้นๆนะเอ้าแล้วมันดับลงมาจากไหนล่ะเฮ้ย ผมว่านั่นจะเป็นการประกาศสิกน,นะครับผมนันช่องใช้ปืนนี้ไปสื้กับเป้าแบบเดิมผมว่าเดี๋ยวหาทางใหม่เข้าดีกว่าเข้าจะกเข้าจะประตูดีกว่านะวันนี้ผมเข้ามาในสนามรบแล้วนะเฮ้ยโคนไกเฮ้ย เฮไหนนะเฮ้ยเสียงโอ้ยูนิคอคุณได้ระกาอีหนึ่งครั้งสุดท้ายให้คุณดิม โอเคโอเคโอเคเฮ้ยยูนิคอร์ยูนิคอร์เนี่ยเพราะว่าตอนนี้ผมต้องกลับเข้าไปแล้วแต่ว่าดูเหมือนจะมีพิษงูด้วยนะฮะ่าจะอันตรายกว่าเดิมนะฮะจะใช้จังหวะที่เขาถือพิษนี้แต่เอ้ยจะตายแล้วเฮ้ยเฮ้ยตายแล้วตายแล้ว ไม่เป็นไรนะเขาเขาผ่านแบบกทดสอบแล้วแต่ว่าต้องหาคนจัดกิจกรรมก่อนคนจัดกิจกรรมเขาไปซ่อนอะไรหาตัวเองยังไม่เจอเลยขอเสียงหน่อย เฮ้ยไม่ใช่ได้ได้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เมื่อกี้ได้อยู่ขอขอกระโดดก็ได้กระโดดแววเนีน่ยโดนแล้วขอเอ้ยเฮ้ย<า><า> เวลคัมทูไมว์เขาจะเวลคัมเราไปหาเขาบุหร์่แล้วเขาหน้าอยู่ข้างบนอ๋เหมือนผมหลุดออกมาแล้วเลี๋ยวเรากสนามรถแล้วสนามรถเจอเฮ้ยภารกิจเราง่ายมากนะแค่หาเขาให้เจอพอ Ừ, ở lại à? hơi, tổ ừ, ở đâu này à, này, hơi, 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 Ê, ê, hơi, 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 โอ้โหจอไม่เขียวกัมนเดิมไหนแล้วเนี่ยเอ้ยเอ้ยเ้าฮ้าฮ่า่า่า,าเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยภันกิจจบหรือยังครับร นแรกต้องไปทำอ่าการให้ประกาศสนิยบรับตามมาบินตามมาบินตามบินตามได้ด้วยเหรอได้ได้ไหน,นๆเองเองเองพ่นแบบไอรอนแมนนี่แล้วบินไปเลย <laughs> Anti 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 <laughs> อันติอันติอันติไอรอนแมนแล้วบินเอ้ยไปแล้วโคตรชัยเอ้ยแล้ว <c oughs> บบผมบินยังไงเนี่น <c oughs> ย <c oughs> ไปแล้วเ้ยจอเขียวแล้วเขียวไปเลยอะไม่เป็นไรไม่เขียวแล้วตายแล้วอ้าวโคดิง้งไม่กดละไม่ได้กด ต้อย,อยู่นานเกินโอ้โหมันใจร้ายเกินไปป้าวเอะเหลืออาจจะไปจบคลิปดีกว่าฟิกมาจบข้างนอนอ่ะได้ตรง,งนี้เขาเด้งอ่ะมันยังอยู่หน้าเขียนที่เขียนว่าเอเซนอยู่เลยนั่นแหละจบตรงนั้นคลิปน่าจะยาวนานอยู่นะ สรุปกดไม่ได้กดอัดเราเล่นเราเล่นก็ช่วน,นี้ก็น่าจะมีเพียงแค่นี้นะฮะก็แล้วช่วงนี้ปิดเทอมแล<ม>้วก็จะพยายามลงคลิปเยอะๆนะฮะ,ะเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาไม่ไลงคลิปเลยเป็นเดือนคลิปและเดือนเดือนละคลิปบ้าเปล่า ไม่ไม่ได้เล่นบล็อกฟุตเลยเหมือ้เล่นฟอร์ซ่าฟอร์ซ่าก็ไม่ได้เล่นเลยเมือเล่นอาร์วีอาวีก็ไม่ได้เล่นเลยเมือเล่นมาครับมาครับก็ไม่ได้เล่นเลยช่วยโดนิสมาเออช่วยโดนิสด้วยได้สุดเดีฟอร์ซ่ามาเล่นด้วยกันคนละคนละบาทละดสองบาทไปขนาดระบาดสองบาทสรุดได้บาทเดียวเฮ้นี่บ๊ายบาย 单、嗯，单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 。